ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆนักเรียนชั้นอนุบาล 2 ทุกคนนะคะ วันนี้เรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ให้เด็กๆทุกคนเตรียมหนังสือเรียนรู้ธรรมชาติรอบตัวเด็กขึ้นมาเลยค่ะ เปิดหนังสือเรียนไปที่หน้า 14 นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการเจริญเติบโตของต้นไม้นะคะ ต้นไม้เป็นสิ่งมีชีวิตนะคะ เมื่อได้รับน้ำอากาศและแสงแดดก็จะมีการเจริญเติบโตนะคะ เริ่มจากเมล็ดและรากนะคะ มีลำต้นอ่อนนะคะลูก แล้วก็มีใบ จนเติบโตเป็นต้นไม้ใหญ่ มีกิ่งก้านนะคะ มีใบ มีดอก และก็มีผลที่อุดมสมบูรณ์ให้เราได้รับประทานนะคะ ทีนี้เรามาดูก่อน คุณครูบอกไปแล้วใช่ไหมคะ ว่าจะเริ่มจากอะไรนะ จากเมล็ดก่อนใช่ไหมคะ แล้วก็มาหารากนะคะ แล้วก็มีลำต้นอ่อน มีใบอ่อนใช่ไหมคะ ต่อจากนั้นก็จะมีลำต้นที่แข็งแรงขึ้น มีใบใช่ไหมคะ แล้วก็มีดอก มีผลให้เรารับประทานนะคะ ทีนี้เรามาดูจากภาพนะคะ เขาให้เราตัดภาพข้างล่างเห็นไหมคะ ตัดภาพข้างล่าง แล้วนำมาติดข้างบนนะคะ เรียงลำดับการเจริญเติบโตของต้นไม้ เมื่อกี้คุณครูบอกไปแล้ว เริ่มจากอะไรนะ เริ่มจากเมล็ด จากเมล็ดเสร็จแล้วก็จะกลายเป็นอะไรนะ มีรากใช่ไหมคะ มีรากอ่อนๆ ก็คือภาพไหนเอ่ย ก็คือภาพนี้ใช่ไหมคะ มีรากแล้วก็มีลำต้นอ่อน มีใบอ่อนใช่ไหมคะ เราก็ตัดภาพนี้เลยนะคะ ใช้กรรไกรตัดนะคะ แล้วนำมาติดตรงนี้นะคะ ติดตรงภาพที่2นะ ต่อจากรากที่มีใบอ่อนแล้ว จะเป็นอะไรคะ จะเป็นลำต้นแล้วก็มีใบเพิ่มมากขึ้นก็คือภาพนี้ใช่ไหมคะ เด็กๆก็ใช้กรรไกรตัดตามรอยประนะคะ เสร็จแล้วก็นำมาตัดมาติดตรงที่เลข3ใช่ไหมคะ พอมีใบอ่อนๆเสร็จแล้วก็จะมาเลข4เลข4เป็นยังไงคะ เลข4ก็คือมีลำต้นที่แข็งแรงแล้วก็มีใบเต็มเลยใช่ไหมคะ เริ่มมีดอกแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปภาพที่5จะเป็นภาพไหน ก็จะเป็นภาพเลข5ตรงนี้ใช่ไหมคะ คือมีลำต้นที่แข็งแรงมีดอกแล้วก็มีผลให้เรารับประทาน เด็กๆก็ตัดตามรอยประนะคะ เสร็จแล้วนำมาติดตรงที่เลข5นะคะ ไม่ยากเลยค่ะ ลองทำดูนะคะ ค่ะเด็กๆคะต่อไปเป็นกิจกรรมอัปปคิดนะคะให้เด็กๆทุกคนเตรียมหนังสือขึ้นมาค่ะ เปิดหนังสือเรียนของเด็กๆไปที่หน้า38กับ39นะคะ เราจะมาฟังแล้วก็ อ่านตามคำศัพท์กันนะคะ เดี๋ยวให้เด็กๆไปฟังตามคลิปเลยนะคะ เมื่อเด็กๆฟังตามคลิปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะข้างล่างเห็นไหมคะ ของหน้า38เขาบอกให้เด็กๆเขียนคำตามรอยประแล้วก็เขียนคำตามแบบนะคะเดี๋ยวเขากำหนดคำมาให้คำที่หนึ่งก็คือ kid kid did did live live fit fit ให้เด็กๆคัดตามรอยประก่อนนะคะเสร็จแล้วด้านหลังเนี่ยให้เด็กๆฝึกเขียนเองนะคะเขียนตามแบบเลยนะคะ เด็กๆลองไปทำดูค่ะไม่ยากเลยนะคะ ไปทำกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นอนุบาล 2 และชั้นอนุบาล 3 นะคะ เจอกับครูปอในวิชากิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ นักเรียน วันนี้ให้นักเรียนหยิบใบงานใบนี้มาเลย ใบงานใบนี้ครูปอจะให้นักเรียนระบายสีให้สวยงามนะคะ เป็นการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะคะ ต้นไม้ของเรานะคะ เด็กคนนี้กำลังทำอะไรลูกเขากำลังจะปลูกต้นไม้เนาะเด็กอีกคนก็ช่วยกันรดน้ำต้นไม้นะคะครูปอก็เลยอยากจะให้นักเรียนระบายสีสวยๆนะคะระบายสีเสร็จแล้วส่งรูปมาให้ครูปอดูด้วยนะคะ วันนี้ครูปอขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ